มีรายงานข่าวนะครับว่าคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรเนี่ยนัดคุณอุ๊งอิ๊งหลังจากที่มีการประชุมร่วมแปดพรรคครับที่พรรคเพื่อไทยในวันนี้โดยมีการนัดคุณอิงแพทองธารแล้วก็คุณเอมเนี่ยเพื่อปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับการกลับมาของคุณทักษิณชินวัตรซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าคุณทักษิณน่าจะเดินทางกลับมาในประเทศไทยในช่วงเดือนกรกฎาคมโดยที่ไม่ได้สนใจครับว่ารัฐบาลณช่วงนั้นจะเป็นใคร โดยที่ก่อนหน้านี้คุณทักษิณได้ประกาศออกมาชัดเจนว่าจะเดินทางกลับมาก่อนที่จะเป็นวันเกิดของคุณทักษิณครับ โดยล่าสุดรายงานข่าวแจ้งว่าทางคุณพจมานเนี่ย ไม่อยากให้ทางคุณทักษิณเนี่ยกลับมาเมืองไทยในช่วงนี้ครับ และยังให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการดำรงตำแหน่งของคุณอุ๊งอิ๊งว่าไม่อยากให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะว่าอายุยังน้อยอยากจะให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยสั่งสมประสบการณ์อีกสักห้าปีค่อยคิดก้าวเข้าสู่การเมืองในตำแหน่งฐานะนายกรัฐมนตรีครับ